เราอยู่ไหนนี่
เคียโน
เปียโนใช่ไหมแล้วพวก hunter ฟาร์มหมดยัง
เกลี้ยงไม่มีเฮียอะไรเลย
ใช่เหรอ
มีแต่เสื้อผ้าเอาป่ะล่ะ แล้วผมฟาร์มซะรถมา
จริงเปล่า นี่ไงพี่ยังเจอเลย ยังฟาร์มยังไม่เจอ
อะไร ใครเจอผีวะนั่น
พี่ดิ
นั่นแหละฟาร์มยังไงไม่เจอ
เจอเลย
อยู่เมืองไหนกันนะ
แบ็คมาร์เก็ตเนี่ย
ตอน black market นี่ดิ
อุ้ยมีขวานเล็กอยู่เว้ย
ภาพผมมันทำไม่รู้ใน black market เนี่ยเดี๋ยวหำอยู่เนี่ยโดนยิงเมื่อไหร่ไม่รู้เนี่ย
โอ้โหพูดมาได้ลงไปฟาร์มดอนนิกยังไม่เห็นเสี่ยวเลย
โอ้ดอนนิกมันใจถึง ดอนนิกน่ะ
ทำไมวะ
กลัวทำไมเราก็มีปืนเราไปย่องดิ
อ๋อตกในแก๊สเฉยเป้ย
พี่ เออใช่ใช่มันจะมีลำเลียงตกอยู่ในแก๊สผมพยายามเอามันแล้วเอาไม่ได้จริง
โอ้ my god
พยายามแล้ว
ขี่รถสิบล้อเข้าไปเลย
ต้องมีความพยายาม
<laughs>
ขี่รถสิบล้อเข้าไปกับบักริวเลย ไม่ได้วิ่งว่ะ
ความพยายามยังไม่ถึงที่สุดเลยดิ
ถึงแล้ว
ไอ้เหี้ยอะไรโรงพยาบาลกูฟาร์มทีไรไม่เคยมีของให้ทุกทีเลย
พี่ไม่เข้าเลย
ไอ้ข้างบนมันก็มีพอมีเศษกระสุนน้อยๆของมัน
แล้วเจอเสื้ออะไรไหมพี่อยากได้เสื้อป่ะ
จะแต่กางเกง
นี่ไง ศูนย์ M4 หนึ่งกล่อง นี่เศษกระสุนเต็มเลยนี่ ปั๊มยังไง
ตรงไหน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ของแท้นี่หว่า นักฟาร์มแบบนี้ เนื้อกินมันฝรั่งก่อน
มันอั พไปใช้ปืนพกมาใหม่เหรอ
มันมอด ไอ้ภาษาอีก 2,000 อ่ะ
มันมีตั้งนานแล้ว
มันสว่างมากเลยนะ
อืม ส่องนี่ตาแทบบอดอ่ะนี่มานะ
แต่มันสว่างจริง
นี่ออกขึ้นมาใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้ขึ้น ตายไหม
เฮ้ยเฮ้ย
ตายหนึ่ง
ไปหนึ่งพี่ไปหนึ่งไปหนึ่ง ตายไหม
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายหนึ่งใช่ไหม
แอมเขียว ใครอยู่ข้างล่างนะใครอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยว ไม่ได้อยู่ข้างล่างพี่ไม่ได้อยู่ข้างล่างพี่ไม่ได้อยู่ในตึกเลย
ไปยิงมันดิ มันอยู่ข้างล่างนะพี่
โอเคโอเค
ให้ไปช่วยไหม
โรงพยาบาลใช่ไหมโรงพยาบาลใช่ไหม
ไอ้เหี้ยปาแก๊สคุยเอ้ย
โรงพยาบาลใช่ไหม
เกตเล็กมาตาฟักเกอร์ อ้าจะตาย
เอา Dot จะไม่นี่
ใคร โอ้ย
เกือบแล้วไอ้เหี้ยดีนะผมจำชุดได้
จำชุดได้แต่ลั่นกระสุนนี่นะ
มีคนยิง
ไม่ผม
<laughs>
snipe พี่
เออโอเคพี่ต้องยืนนะ ตรงตึกพี่ ไปเลยเจอกันจุดนัดพบ
ไอ้เหี้ยปาแก๊สอัดหน้ากูเลย
ให้ไปช่วยเปล่า หรือว่าหมดแล้ว
ตอนพี่ตึกอีกนะ
มันเหลือตัวเดียวมันเหลือตัวเดียวขายเข้ามาเนี่ย
พี่
อยู่ตรงพี่
โอเคปลอดภัย ไม่พอเห็นแล้วเป็นหมวก Dot ก็เลยรีบหักปืนออก
<laughs>
โอ้ไม่ต้องรีบวิ่งออกเลยดิ ไปพี่
หินตา
เออ
มันเหลืออีกตัวหนึ่งอะ
หักปืด
อยู่บนเขาฝั่งนั่นเลย
ขอกระสุน M4 หน่อยป่ะพี่มีป่ะ
ฮ่าฮ่าไม่มีเว้ย มีแค่แม็กเดียว22 นัดเนี่ย
ไปดิเราเฮียอะไรล่ะ จะอยู่ทำเฮียอะไรล่ะไอ้เฮียอาร์มเขียวมันยังไงวะเนี่ย มันเอาคายิงเปล่าวะพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นไอ้นั่นหรอสเกลฟิว
จบแล้วสเกลฟิลคือเฮียอะไร
สเกลไงสเกล
อ๋อ
ไพโรเนียบอก
โอเค
เออไพโอเนียแหละพี่จำได้เลยเสียง
เอา
เมื่อวานผมยิงมีทีเข้ากลางหลังเลยแม่ง
เอ้ยเฮียเอ้ยมันยิงแขนหักโอ้
เอ้าเรียกไปนู่นทำไม
ยิงวัดกับมันนะดิไม่รู้โดนเปล่า มากูดูต่อเลยเฮียแขนหัก
กูเหรอวิ่งมาจนถึงตึกอิฐแล้วอีก มันอยู่ไหน เดี๋ยวพี่จะขึ้นไปบนเขานะ
ไม่รู้มันมุฟไปไหนวะ ผมอยู่บนเขาเนี่ย
ไอ้มุมเขาซ้ายใช่ไหม
เขาที่ดูเต็นท์อะ
เออเขาซ้ายแหละ
ไม่รู้ผมยิงโดนมันหรือเปล่าวะ
มันมองไม่เห็นเหรอ
เรานึกว่าจะถอยมาตรงตึกอิฐ
ใจมาแล้วใจมาแล้วอะไร
พี่ก็ถอยยาวไป
ผ้ามันใช้กี่อันนะทำที่ดามแขนอะ
แค่นี้
สอง เอ้ยเออสองมั้ง
มันเด็กอันหนึ่งเลยอะ
ผมอยู่ข้างหลังพี่นะพี่หมอ
เอ้าไปหลังแล้วเหรอ
มันอยู่ตรงนู้นมันอยู่ตรงนู้นน่ะเห็นนะหน้าผมเลย
เออเห็นมันอยู่เขาลูกนู้นแหละที่พี่บอกอะ
โอ้ยิงไม่ได้ว่ะ
แต่เพื่อนมันตายสองแล้วใช่ไหม
แขนหัก ตายสองเลยพี่ไม่ตายก็ตายคาแก๊สอะพี่ก็คิดเอาแล้วกันตอนนี้
เออ
มันเพี้ยงแก๊สเองเหรอ
มันเฟี้ยงแก๊ส
เออมันไป
มันดันเข้ามาแล้วมันเฟี้ยงแก๊สผมยิงมันแล้วมันปาทิ้งเลย
หัวหมอหัวหมอ
ดามหรือยังแล้วเนี่ย
ดามอยู่
วิตามินไหม
มี
เส้นนี้เปล่าวะ
แต่ขาดกระสุนนะ
มีอยู่12 นัดอะแต่ต้องเดวเอาอะ
เอา AKS มาดิ ยืม AKS ก่อนดิพี่
ไป เดวไหมล่ะเดี๋ยวพี่เดวให้ก็ได้
ไม่ต้อง AKS ก็ได้
เดี๋ยวหมีวะมันไปนู่นหรือเปล่าวะ ทำไมหมีมันคำรามอะ
ปกติบางครั้งมันก็คำรามนะ
แก๊สหายยังวะ พี่จะเข้าไปเช็คศพนะแก๊สหายแล้วไปด้วยกันไหม
ไปด้วยกันเลยก็ได้พี่
มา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 ลงมาลงมา พยายามเองอยู่หลังพี่ดีกว่ามั้งพี่บ่า เดี๋ยวพี่กันให้
เนี่ยผมวิ่งตามป่าเนี้ยขึ้นมาพี่
การให้
แล้วป่าลึกนู่นนะ
นู่นพี่ตึกอิฐนู่นพี่ซัดถึงตึกอิฐนู่น
เนี่ยมันเห็นผมได้ไงผมวิ่งอ้อมขึ้นมานะอ้อมไปทางนู้นนะ แป๊บหนึ่งพี่ แฟชั่นต้องมาก่อน
โอ้
แหมวิ่งชาร์จกูเป็นท่า ท้ายพลาด first shot กูได้เปรียบครับ
อยู่ไหนแล้วอ่ะ
ว่าเลย
อยู่ไหนแล้ว
มาละ
อยู่ไหนแล้วบอก ตามมาตามมาตามอยู่
แก๊สหายแล้วแน่นะแน่นะวิ
หายแล้วหายแล้วจะไปเข้าฝั่งนู้นไหม
เข้าข้างในดีกว่าพี่ข้างในมีที่กำบังเยอะหาที่กำบัง
เออไปไป หลอก <coughs> หลอกว่าจะเข้าตรงนี้ไม่เข้า หลอกให้เร่งรอ หลอกแล้วก็หลอกอีก ไปไปไป
เสียงใครยิง
ไปก็
สองเสียงสองเสียง
ลองฟังสองเสียงสองเสียงตัดไปไปไปขึ้นตึกขึ้นตึก
ผมอ้อมอยู่พี่เข้าไปในตึกเลย
SKS นะ
พี่เข้ามาแล้วพี่เข้ามาแล้ว
ใช่ใช่ AKS
ให้ไปช่วยเปล่า
อ่า
แล้วแต่พี่มาก็ได้
มาก็ได้
ไม่แน่ใจว่าอยู่เขาไหนมันอยู่ข้างหลังเราเปล่าวะพี่ มีสองเสียง
ดูไม่รู้ อันนี้พี่ถึงศพไอ้ตรงบันไดแล้ว
ระวังโดนยิงนะพี่ ผมอยู่
เออดูอยู่
ห้องอันนี้นี่ ในห้องข้างล่าง มันโดนผีตีอยู่พี่
ใครยิง
มันอยู่แถวบ้านเป็นโนพี่มันยิงผม
มันยิงเลย เหรอ
เอ้ยมันยิงอะไรวะ
ยิงเลย
ยิงกับคนอื่นเปล่า
ใช่ใช่มันอยู่หลังโรงพยาบาลพี่
หลังใช่ไหม
มันปลาอะไร
โรเบิร์ตโรเบิร์ตโรเบิร์ต
ปลาใส่พี่หรือเปล่า
ไม่ได้พี่นะพี่ลงมาข้างล่างอะดิ พี่เอ็งเห็นบันไดขึ้นชั้นสองไหมมันจะมีด้านหลังแอบได้อะ
อ่า
พี่อยู่ตรงเนี้ย ผมแม่งอยู่ทางซ้ายเลยว่ะ Dot เฮ้ย
มันยิงอะไรไม่รู้เนี่ย
เออผีว่ะ
ไม่รู้
นี่มันยิงพี่โซ่ยิงได้เลยนะนี่มันยิงแบบมั่วซั่วไปหมดเลยตอนเนี้ย
ไม่รู้จุดมันนะว่าอยู่ตรงไหน
อยู่แถวตรงกลางกลาง
ใครวิ่ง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 
มัน
พวกเรายิงเนาะอันนี้
มันยิงพวกเราอะดิ ผมอยู่เข่านี่แล้วเนี่ย
หาเลยหาเลยพี่เพราะผมอยู่ในโรงพยาบาลอะ
มันอยู่ในตึกตัวนึงมันอยู่ในตึกตัวนึง Dot มันเข้ามาแล้ว
ตรงไหน
พี่ไม่รู้ว่าตรงไหนน่าจะเป็นบันได
ผมอยู่สวนสนุกอะ
เนี่ยมันเดินใช่ไหม
ใช่ใช่ผมไม่ได้เดินผมนิ่งอ่ะ
โอเค
มันสับปืนทำไม โอ้ปาระเบิดด้วยปะ
ปาใส่ใครวะ
ไม่รู้ มันวิ่งขึ้นไปไม่ใช่
ตายหนึ่งตามเขียว มาอีก Dot
ใช่เหรอ
มาช่วยหน่อยได้เปิดประตูเปิดประตู
พี่อยู่ชั้นล่างเหรอ
Dot ปืนติดปืนติดปืนติด
ตาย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 
โอเคเฮ้ยปืนติดไอ้สัตว์ โอเคจบจบ แม่งสี่ตัวเลยไอ้เหี้ย
อุ้ยแต่ทำไม ว้าว
เก็บแล้วมุกก่อน
อะไรวะ Solo Locker คือ
เอ้ยมีรถมามีรถมามีรถมา
ช่างแม่มันพี่เอาของที่สำคัญวะ
มันมีล็อกเกอร์
อ๋อเครื่องบินตกคนบินตกเครื่องบินตก
Dot พีเตอร์ลงมาช่วยได้ไหมไม่ได้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพี่อยู่โอ้แม่งเอ้ยเอาไงวะ
ของเจซี
เอา
เซิร์ฟจะรี2 นาทีดึงของดึงของดึงของออก
ดึงไม่ได้ปะ เออดึงได้ละ
เก็บเข้าตัวเลยเก็บเข้าตัวเลย
ดึงแล้ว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 ดึงได้ดึงได้
สองนาทีสองนาทีสองนาที
ดึงแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
มีที่ล็อกพี่ก็พี่ผมจะล็อกประตูไว้ก่อนนะ
มี เอาให้
ล็อกเลยล็อกเลยพี่เลือดไหลอยู่นะ
อ้าวกูเลือดไหลเหรอ
เออเนี่ย พันเลยพันเลย
ไอ้เหี้ยปืนลูกบอล แต่ยิงโดนมันอยู่เว้ย
<coughs> ตอนแรกผมนึกว่าพี่ผมเห็นอาร์มเกี่ยวผมซัดเลย
เฮียยิงกันยังยิงกันอยู่เลยว่ะ
ต้องรอเซิร์ฟรีนะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
ดึงออกแล้วใช่ไหมพี่เอาออกมาแล้วนะ อุ้ยเหี้ยอาร์คตัวนี้อาร์คเกือบแล้วกู
โอ้ยมันยิงกันยับเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ย
พี่หิวใช่ไหมเนี่ย
เออดิ
ดีแล้วเดี๋ยว
เซิร์ฟรี
รีบเข้าเลยอ่ะ
มันมาจากข้างบนนะไอ้สองตัวเนี้ย มันไล่เช็คลงมาเลย โดดตัวละครเหมือนกันโอ้โดดปวดขี้ว่ะ
เหรอ
เองต้องโคพิงว่ะ เดี๋ยวพี่จะเร่งนะน้อง
จะโคบอะไร ไม่เกี่ยวพี่ต้องแบกออกไปข้างนอกก่อนอยู่ข้างในไม่ดี
อยากไปปวดขี้
แล้วพี่ก็เข้ามาใช่ไหมเนี่ย
เออพี่เข้ามาแล้วเนี่ย ไปยังไปยังไปยังไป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 
เอาผมมาเช็คข้างบนไม่มีละไปเลยไปเลยออกไปเลยไปเลยไม่ได้ที่อะไรละ